เรื่องเล่าลูกถีบสยบเจ้าที่ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวย ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่รักศิษย์มาก โดยทั่วไปคำว่ารักและเมตตา ใครๆก็พูดได้ แต่ความรักความเมตตาจากการกระทำถือเป็นการยาก ยิ่งความเมตตาช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่สนใจว่าผู้ที่ช่วยไปนั้นจะรับรู้หรือไม่ เช่นนี้เรียกว่าความรักดังบิดามารดา ผู้ให้ชีวิตมามากมาย ประมาณดังผืนน้ำในมหาสมุทร ไม่สามารถถอดเป็นคำบรรยายได้หมด ซึ่งความรักความเมตตาของหลวงพ่อกวย ท่านเป็นดังที่กล่าว คือรักเมตตาโดยไม่หวังให้ใครมารับรู้ หรือมาตอบแทนท่านแต่อย่างใด เรื่องความเมตตารักศิษย์นี้ครูบาอาจารย์ทุกท่านย่อมมีต่อศิษย์ทั้งนั้น แต่ครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มากับตนเอง ว่าเป็นผู้วิเศษที่มีเมตตาต่อศิษย์มาก แม้ต้องเจ็บปวดแทนศิษย์ก็ยอม ที่สำคัญดวงจิตท่านยังไม่ไปไหน คือการอธิษฐานบอกกล่าวท่านก็รับรู้ แถมช่วยได้จริงและรับรู้ได้ด้วยใจ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะวาสนาเกี่ยวเนื่องกัน ท่านจึงช่วยได้ในภาวะต่างๆ ซึ่งอาจมีครูบาอาจารย์อื่นก็ช่วยได้เช่นกัน แต่ผู้เขียนไม่รู้จักไม่มีวาสนาเกี่ยวเนื่องกับท่าน อาจารย์ผู้วิเศษในชีวิตของผู้เขียน จึงจัดว่านับถือสุดชีวิต สุดหัวใจ เปรียบได้หากท่านเอ่ยปากขอชีวิตก็ยินยอม มีอยู่3ท่านก็คือ หลวงปู่เดินหนอิเกสาโร พระผู้อยู่เหนือกาลเวลา บรมครูใหญ่ อภินิหารมากมาย ประมาณเกินอธิบายได้ครบ ท่านนี้นับว่าที่สุดของชีวิต 2. หลวงพ่ออภิจิตโตภิกขุ ศิษย์ในโรงผู้เป็นทั้งศิษย์น้องและศิษย์ของหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านผู้นี้เสกใบไม้กลายเป็นนกได้ และ 3. หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ผู้วิเศษแห่งเมืองสังขบุรี อาจารย์ผู้มีเมตตา เคยช่วยให้รอดตายและการคุมขัง เอาชีวิตรอดพ้นมาหลายคราว พระอาจารย์ทั้งสามท่านนี้นับเป็นที่สุดในชีวิต เรียกว่าอธิษฐานถึงท่านก็รับรู้ได้ หากเรื่องใดไม่เกินวาสนา หรือฝืนกรรมจนเกินไป ท่านก็ช่วยชนิดรู้ผล เห็นเป็นประจักษ์จริงเลยทีเดียว หากใครบูชาท่านทั้งสามนี้ รับรองต้องรู้ หรือสัมผัสสิ่งอัศจรรย์เหนือธรรมชาติอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องเหนือธรรมชาติที่ว่านี้ไปพ้องกับเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังดังนี้ ในอดีตศิษย์หลวงพ่อกวยผู้หนึ่ง เป็นศิษย์รุ่นหลังที่เคารพหลวงพ่อกวย รู้จักหลวงพ่อกวยจากบทความข้อเขียน เกิดเคารพท่านจับใจ คล้ายผูกพันมาแต่ปางก่อน ขออนุญาตเรียกขานนามศิษย์ท่านนี้ ตามที่ศิษย์ของหลวงพ่อกวยรู้จัก เรียกท่านผู้นี้ว่าเฮียเขียง บ้านพักอยู่แถวๆสุทธิสาร กรุงเทพมหานคร ท่านผู้นี้เป็นนักสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยตัวยง จัดเป็นรังใหญ่รังหนึ่งในสายนี้เลยทีเดียว โดยเฉพาะพระสมเด็จกริมปกโพ เฮียเขียงสะสมไว้หลายเนื้อ หยิบมาให้ดูกี่ทีก็อลังการตระการตากันไป เฮียเขียงแม้ไม่ทันกราบหลวงพ่อกวยสมัยทรงสังขาร แต่ได้ไปวัดโฆสิตาราม จุดธูปบอกกล่าว ฝากตัวเป็นศิษย์ต่อหน้าหลวงพ่อกวย เฮียเคียงมั่นใจมากว่าหลวงพ่อกวยรับแกเป็นศิษย์ เรื่องแบบนี้ว่าไปก็เรียกว่า คิดไปเองก็ว่าได้ หลวงพ่อกวยท่านไม่ตอบหรือแสดงออกใดๆ เห็นท่านยังคงนั่งอยู่เฉยๆ แต่สิ่งที่ทำให้เฮียเคียงมั่นใจว่า หลวงพ่อกวยรับแกเป็นศิษย์คือศรัทธาคำเดียวมั่นอยู่ในใจเฮียเคียงอย่างเต็มเปี่ยม เขาว่าคนเราลองมีศรัทธาแล้ว อภินิหารและความอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นได้ ทั้งครูบาอาจารย์ท่านก็มักเมตตา ผู้มีศรัทธาแก่กล้า ด้วยมีจิตเชื่อมั่นยึดถือท่านอย่างสุดโต่งบุคคลประเภทนี้ครูบาอาจารย์ช่วยเหลือได้รวดเร็ว มักช่วยได้อย่างอัศจรรย์กว่าผู้คนทั่วไป ด้วยศรัทธาและพื้นฐาน รองรับความอัศจรรย์ทางจิตได้อย่างดีเยี่ยม ตัวอย่างคนโบราณแขวนบูชาวัตถุมงคลกับตัว มักเห็นมีประสบการณ์อัศจรรย์มากมาย ด้วยคนสมัยก่อนเขามีศรัทธาเชื่อมั่นจริงนั่นเอง เรื่องราวของเฮียเคียงเคยรับฟังมานานมากแล้ว อาจไม่ละเอียดนักในข้อมูล เกิดกับเจ้าของเรื่องคือเฮียเคียงโดยตรง ท่านบอกเล่าไว้นานหลายปีแล้ว ขอนำเสนอเท่าที่พอจำได้ดังนี้ สมัยก่อนเฮียเคียง แกมีที่อยู่แปลงหนึ่ง แกอยากขายแปลงที่นี้เพื่อเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์เป็นทุน น่าแปลกที่ดินแปลงนี้อยู่มาจนแล้วจนรอด ขายไม่ได้สักที ทำทุกวิถีทางแล้วก็ยังขายไม่ได้ ค้างคามานานหลายปี บางคราวมีผู้ติดต่อมาจะซ้ำๆ พอนาทีสุดท้ายก็เปลี่ยนใจกระทันหัน เฮียเคียงจึงจนปัญญา หวนนึกถึงหลวงพ่อกวยองค์อาจารย์ แม้ท่านมรณภาพไปนานแล้ว แต่ผู้คนยกย่องท่านเป็นผู้วิเศษ จนปัญญาหาทางแก้ไม่ได้ เฮียเคียงได้จุดธูปบอกเล่าความทุกข์ต่อหลวงพ่อกวย แล้วนำจีวรของท่านที่เก็บรักษาอยู่นั้น แกนำผ้าจีวรของหลวงพ่อไปปัดไปโบกณที่ดินแปลงที่จะขาย จุดธูปบอกกล่าวให้หลวงพ่อช่วยขายที่ดินแปลงนี้ให้ได้ บอกว่าอะไรที่ขัดขวางกลั่นแกล้งขอให้หลวงพ่อช่วยปัดเป่า แล้วนำผ้าจีวรไปผูกกับปลายยอดไม้ไว้ณที่นั่นเวลาผ่านไปไม่นานก็มีผู้มาซื้อแปลงนี้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ประกาศขายไปนานหลายปีคนผลัดเปลี่ยนมาดูกันหลายเจ้าไม่ซื้อด้วยความสงสัยภายหลังเฮียแข้งจึงไปพบเจอผู้มีสมาธิจิตได้สอบถามว่าเพราะเหตุใด ที่แปลงนี้ประกาศขายแล้วขายไม่ได้นั้น จู่ๆทำไมจึงขายได้อย่างรวดเร็วไม่น่าเชื่อ ผู้ทรงสมาธิเมื่อตรวจดูทางจิตก็ตอบว่า เดิมทีนั้นที่เดิมแปลงนี้มีดวงวิญญาณดวงหนึ่ง สิงอยู่เป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่วิญญาณดวงนี้นี่เองที่คอยกลั่นแกล้งขัดขวางต่างๆที่ดินนี้จึงขายไม่ได้สักที แต่เห็นมีพระรูปหนึ่ง รูปร่างผอมสูงโปร่งลักษณะขาวเหลืองลักษณะหน้าตาท่านคมกล้าดูดุดันจริงจังพระรูปนี้เวลานี้ท่านเห็นอยู่บนยอดไม้ ถามท่านท่านก็ว่าดวงวิญญาณมันกลั่นแกล้งศิษย์ท่านจึงได้ถีบมันลงจากศาลเสีย แบบนี้ให้อยู่ไม่ได้ คอยกลั่นแกล้งกัน และยังเห็นดวงวิญญาณอดีตเจ้าที่ที่เวลานี้ลดอันดับกลายเป็นผีเร่ร่อนไปเสียแล้ว วิญญาณดวงนี้ไปยืนร้องไห้ อยู่นอกเขตที่ดินของเฮียเคียง เข้าใจว่าแกคงคิดผิดคนที่ไประรานศิษย์ของพระสงฆ์รูปนี้ผู้ทรงภูมิทางจิต จึงถามเฮียเคียงว่าพระรูปนี้เป็นใครท่านชื่ออะไร เห็นท่าทางดุและเงียบขรึมแต่บารมีท่านเหลือเกิน รู้สึกศรัทธาท่านอย่างจับใจเฮียเคียงพูดตอบอย่างภูมิใจว่า ท่านชื่อหลวงพ่อกวยอยู่วัดบ้านแค ผมเป็นศิษย์ของท่านครับ เรื่องราวของเฮียเคียงสุทธิสาร แม้ไม่ละเอียดดังทุกเรื่องที่เคยเสนอไป แต่เรื่องราวนี้เคยเกิดขึ้นจริงเฮียเคียงเคยบอกเล่าไว้นานนับ10 ปีแล้ว ท่านนับถือหลวงพ่อกวยมาก ทั้งพูดกับคนรู้จักรอบข้างเสมอว่า หลวงพ่อกวยท่านยังอยู่ มีอะไรติดขัดไปวัดจุดธูปบอกท่านเถอะท่านช่วยได้จริง แกพูดด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์หลวงพ่อกวยทุกครั้ง ปัจจุบันเฮียเคียงถึงแก่กรรมไปนานหลายปีแล้วด้วยโรคมะเร็ง เห็นควรนำเรื่องราวของแกมาบันทึกไว้ และนำเสนอต่อศิษย์หลวงพ่อกวยให้รับรู้เรื่องผ้าจีวรหรือผ้าห่มองค์หลวงพ่อกวยนี้ หากถามผม ผมก็บอกได้อย่างมั่นใจที่สุดว่าผ้าที่ห่มรูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อกวยนั้นผมเชื่อมั่นว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ตัวผมเองมักซื้อผ้าเหลืองสองผืน ไปห่มองค์หลวงพ่อผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่งวางไว้ที่ตักท่าน จุดธูปบอกท่านว่าจะขอผ้า โดยรอจนธูปหมดชั่วหนึ่งก้านธูปแล้วลาเอาผ้ากลับมาบูชา หรือจะเอาแบบมั่นๆนานๆ ก็ซื้อผ้าไปหนึ่งผืนห่มองค์ท่าน แล้วทำเครื่องหมายไว้ รอสัก7 วัน ค่อยขึ้นกลับไปวัด จุดธูปบอกท่าน แล้วเอาผ้าผืนใหม่ไปเปลี่ยน เอาผ้าผืนแรกกลับมาบูชาที่บ้าน แม้นทรายที่กระถางธูปยังศักดิ์สิทธิ์ หากใครอยากได้ทรายเสกให้ซื้อทรายไปที่วัด แล้วจุดธูปบอกหลวงพ่อ ขอตักเปลี่ยนเอาทรายเก่าออก กลับมาบูชา แล้วนำทรายใหม่เทกลับคืนให้ท่าน ทรายหน้ากระถางธูปนี้วิเศษ มีอภินิหารมาแล้ว เอาไปโปรยหน้าบ้าน ขณะวิญญาณบรรพบุรุษชอบมาทักเด็กเล็ก โบราณว่า คนทักดีผีทักร้าย เข้าใจว่า วิญญาณบรรพบุรุษท่านคงเอ็นดูเด็กเล็ก แต่เด็กจิตอ่อนเมื่อพบเจอกับดวงวิญญาณทักทายบ่อยครั้ง ก็เจ็บป่วย ภายหลังท่านผู้นี้นำทรายที่กระถางธูปไปโปรยหว่านรอบบ้าน ก็ปรากฏว่า ดวงวิญญาณไปเข้าสิงคนข้างบ้าน บอกว่าใครเอาหนามไฟไปไว้รอบบ้าน วิญญาณเข้าไปดูหลานไม่ได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก